ผมว่าใช่คันหน้า เห็นสติกเกอร์แล้วคุ้นๆนะฮะเราก็ขับตามเขาไปเลยดีกว่าครับ ดูว่าเขาจะไปไหนนะฮะสำหรับอุ๊ยอุ๊ยเป็นคันนี้ <laughs> อ๋อทรงหล่นกันนะครับนี่ผมจะดันให้ยับเลยเดี๋ยวก่อนโอ้ยหยอกเล่น ไม่กล้าดันหรอกนะฮะ จริงๆแล้วทอนเริ่มน่าจะเห็นแล้วแหละว่าไอ้เหี้ยคันนี้กูว่ามันคุ้นๆนะ มันว่ามันใช่แหละมัน มันต้องใช่แน่ๆ มันต้องมาทำอะไรที่อู่เราแน่ๆทอนน่าจะคิดแบบนี้เฮ้ยเป็นไงล่ะขับตามเลย <laughs> หูหลอกกันนะเออ มีทำท่อพับใหม่ด้วยนะ เอ้ย เขาเรียกว่ามาทำรถพร้อมเจ้าของอู่เลยนะครับ คือเราบอกเราไม่ได้นัดกันมานะ <laughs> เราไปเจอบนถนน แล้วเราก็ขับตามเขามาเลย เพื่อนๆว่าผมจะ โดนแบบเฮ้ยขับอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> แต่จริงๆคันนี้ที่เรารีวิวกันไปโอ้ยคนวิวเยอะมากนะสามสี่หมื่นเลยนะเนี่ย ขนาดแค่กดๆอ่ะมันยังแบบวืดวืดเลยโอ้โหเครื่องมันแรงจริงแต่แบบว่า ถ้าดูจากท้องถนนอ่ะมันเป็นเหลี่ยมๆแบบเอาจริงผมแบบโคตรอยากใช้แหละพอได้ไปคุยกับนาทรมาแล้วอะ ถ้าดูทรงรถวิ่งตอน นี่ดิครับเอ๊ะไม่แบบไปเหลี่ยมๆก้อนๆ คือรถเมล์ชนแม่งก็ไม่ตายคันนี้ ไม่โคตรแข็งเลยอยากได้นะดูเป็นรถเดินทางที่แม่งโคตรปลอดภัยเลย นี่มาครับมาครับมาครับ เราโม้ไปเรื่อยฮะเราตามเขาดีกว่าครับดูดีกว่าว่าคันนี้ใครจะขับมานะถ้าไม่ได้ทองก็โตะหรือว่าถ้าไม่ใช่โตะก็อาจจะเป็น <laughs> ท่านอื่นนะ คือชะปึ๊บปึ๊บอืมเลี้ยวตามด้วยเป็นไงล่ะ ปลดเข็มขัดรอก่อนเลย เตรียมไปเซฮายสวัสดีสวีดันก่อน ไม่เหมือนพาเข้ามาทางเข้าอู่สุนทรประชาชื่นเหมือนกันนะ เพื่อนก็ขับตามเข้ามาเลยนะถ้าจะมา แต่ไม่รู้คิวว่างหรือเปล่า อุ้ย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  การตัดต้นไม้เล็กน้อย จ้าเอ โล่งเลย ฟิล์มมืดซะด้วยมองไม่เห็นหน้า เลยเดี๋ยวเรา จอด นี่ก่อนนะ จอดฝางก่อนเลยไปหวัดดี หวัดดีท่านพ่อก่อน สวัสดีครับ ทำไมขับซิ่งจังเลย
อ๋อรถเครื่องมันแรง
รถเครื่องมันแรงโอ้เห็นกดฟืดกดฟืดกดฟืด
เออ โอ้โหนักขับขับแบบเบาๆนะมันแรงมันเด้งเอง
โอ้โห
คนก็นึกว่าขับช้าไอ้ขับเร็วไม่ใช่
โอ้โห
มันไปตามเครื่อง
ชอบจริงมันเป็นกันเลย พลัง แอล พี จี
อืม